รอสองแสนก้าหมื่นสองพันก,ก่ <c oughs> อ,า,อาหารกับที่เบียร์กับทีแถมได้เงินเมื่ออหยบพัตสโคล่ามองเดียวมองคิดมังคีทานภาษาพูที่ดาหาแสนเกาสิบาพัาานกบา,าอทอาจายวัสนาโอ้ยคนเก,ก่งทไ ่านแก้วุอนสี like e yeah. ่น oh. ้าจัก่านแก้วดอนโอ้ยตีหนึ่งได้เีใจตันเราเนี่ยโอ้วล้วตังเนี่ยมแก้วดนระดับตีนึ่ได้ทีหนึ่งทุ้มให้ทาอยไส้ปัญญาอาจจะไปสี่แสนสองพันเกียสี่แสกโอ้ยิิงขายเก่งเลยยิงได้โดนหลายะนรับ อ่ต่อไป่านนั่งวนเข้มมกงสามวนผวนบม่าผูวนบเลมาเดี๋ยวจะคอยหมอบพี่หลังครับเอาไว้สักวันตเดี๋ยวจะคอยหมอบพี่หลังาต่อไปทานที้ในแกวประเสริฐี้นแกวประเสริฐก็บมาครับอสายพวกแม่บุญี่สายก็แกวปละเสริฐอต่อไปทานสายสมรสยวงสายสมอนสยวง่า ถ้าไปทานต้ tacos, องไม่นุ่นตั้งสายนกถ้าไม่นุ่นตั้งาถ้ามาต้ไปทนคหน้าวงวิจิต้าคหน้าวงวิจิตเท่าไหร่นโอ้ว้าวเก็บมาทำกดานต้ไปทนบุณพี่แก้วสว่างอ่าบุี่แก้วสว่างเท่าไหร่ แสนพ0สิบสามพันกียสามแสนสิบสามพันกียพอดีแหคาน้ำมันเมื่อพอเราไปเท่าจะจำเท่ามากเป็นลมน้ำมันอะ้รต่อไปน้องมัากหันตะวันสุริยานตะวัน่าสามแสนสิบสาพันเกรสามแสนสิบสามพันกีบรอ่ารับไปครับต่อไปท่านกองแก้วอินทราสีกองแก้วสี่สิบาพันกี โอ้ยบัาได้เาะเนี่จอกกันอยู่อะถไปันนอกหอกนาเจบตั้งี่อกไปมาดเดี๋ยวจะมอบเงครับเมื่อแหทีมเขาก็ได้อืมต่อไป่ันพุรีมิงมงคลอาแมดามี่แมดามี่มาเมื่ออันนี้เป็นของแมดามีก็หลายซื้อแห้งจจับไดไร่าจาของซื้ออย่งี4แสน2พันกว้าวอารับ4แสนกว่าครับถ้่ต่อไปธนนีจันเกลมานี หาริจันท์มณี332,000บาท332,000บาทจ๋าย่ามณี <laughs> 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 ต่อไปท่านตัดลาวันสุริยะลาวันสุริยะีเปีขอวันที่เศร้านะครับรับนันของวันที่เศ้าเด้ออัรับงวันที่สิบนะครับเขาได้ตรงนี้ต่อไปท่านควันตาวันที่เศร้าเดือนสิปีสองพัาวันตาาสิเกีกิอามอบให้แม่ที่ได้แม่ที่ไลยครับต่อไปท่านนี้จนแก้วมันี่เนาะเป็นเดอน นี่ยังว่าเฮียงคนเแต่ผู้เดียวเนึ่ล้านนึ่งล้านหาสนสีสิบัโอ้มันบแมนเนาเฮียสองคนได้ผู้เดียวจะได้บ้างทานตะปันธานุจันแกวมาเลยานีสิโอหนึ่งล้านสี่แสนบวจ้าแม่นโอ้บอได้ทรรมดาเร่อสองคนนี่เด้อไปทานบาสนาพดีนด สองแสนสี่สิบพันกีบนี่จังกรหนูจังแล้วกได้ขายธรรมดาในทางท่ามีเนี่ยขายดมาเย่ขายีาเลยที่มาซานสอร้อยสองแสนดท้ายออกรายการวันศุกร์ไม่นะตามเลยออรายาวันศุกร์ทานุ่้ยได้วันอินทสอน นางซอยยฮอยพระก็ได้เงินี้นี่อีกแล้วอีกแล้วโคได้สอันเลยป่าวแคดีใจน้ำเหลาอยู่ปีนึงแล้วจะได้ชนหนึ่งต่อปืนแล้วดังตัวนี้เนาะสุดท้ายเราเป็นเง้นค่าวิชาการร้อยเปร์เซ็นต์เต็มนีะ p a s โกลาวเขาเนาะทานนี่จันแก้วมานี่เนาะได้ตัวไตัวไดาต เท่าไหร่ที่ยอดเงืนเงืนเท่าไหร่เป็นผู้บจาคหมืน้าหอนหาเหอ่ากล้วเนี่ยเนาะัิดย์ทนั้นกี่แล้วประมาณสองแสนกัวอ่ะยังไปอีกตะวัเฮียไปงได้บุรีบุรีบคราดี เขาด้เขียงก่อนแล้วไปเขียนเอาท่านได้มอบมอบไหมครับท่านผู้ว่านไม่มอบให้ทา้แม่ทีมคนเอาไม่ให้ของกี่ญ่กี่ญ่มอบ